เตรียมพื้นที่ครับ เพื่อที่จะเอาตู้แอร์ชุดตู้แอร์ของ Isuzu D-Max All New ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ เคลียร์พื้นที่แล้ว เดี๋ยวผมจะทำการ ยก ตู้แอร์ Isuzu D-Max มาใส่นะครับ ข้างหน้าช่างยุทธก็ทำการประกอบ ชิ้นส่วนที่ได้มาใส่ไปก่อนเรียบร้อยนะครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้อง FC ทุกท่านครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ชิ้นส่วนตู้แอร์นะครับ ที่จะใส่เข้าไป แอร์ นี่ครับ เดี๋ยว จะทำการยกตู้แอร์ขึ้นแล้วนะครับผม เอามาคอยดูผลงานการติดตั้งแล้วกัน นะครับ นี่ฮะ ส่วน คันนี้นะครับที่ กุมมาตั้งนานสตาร์ทไม่ติด ตอนนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวช่างวุฒิจะเป็นคนไล่ ประกอบใส่เข้าไปไล่สายไฟเก็บสายไฟนะครับ อันไหนที่ไม่เอาก็ตัดทิ้งแม่งเลย ไอสายไฟที่เขาต่อมานี่โอ้โหดูญี่ปุ่นต่อครับญี่ปุ่น <laughs> ญี่ปุ่นบ้านๆนะอันนี้ก็คือช่างที่ เขาช่างสายไฟเขาดัดแปลงมา แล้วทำให้ไฟมันช็อตนะครับ เดี๋ยวจะทำการตัดออกเลยนะครับ ตัดออกเลย เพราะว่าเขาต่อเป็นชุดอะไรไม่รู้ชุดเทอร์โม นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไฟไหม้รถนะครับ ตอนนี้ก็ รถน่าจะสตาร์ทได้แล้วนะครับ หลังจากที่ นี่ ติดด้วยครับนี่เฮ้ย ติดแล้วนะครับคันนี้ก็ติดแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะทำการ เขาเรียกอะไร renovate จัดเก็บระบบสายไฟให้เรียบร้อย แล้วก็จะ เก็บงานเอาไปให้ช่างขัดนะครับ โอ้แล้วก็ ไล่ เก็บงาน D-Max นี่ครับ อันนี้ก็จะเอาอะไรไปเปลี่ยนครับของ D-Max นะครับ พวกไฟลงไฟหน้าก็จะไปเปลี่ยนเพราะว่าได้ไฟหน้ามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปดูไฟหน้าครับนี่ ตู้แอร์อยู่นี่ นะ ไฟหน้าก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ปกติแล้ว All New ตัวนี้ต้องไฟหน้าต้องเป็นอย่างนี้ครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ นี่ต้องเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นี่ทำเสร็จแล้วขายครับคันนี้ทำเสร็จแล้วขาย พี่ๆน้องๆ FC ท่านใดที่มีงบ อยู่ที่ประมาณ 400,000 นะครับ สามารถซื้อได้นะครับ ราคาอาจจะไม่ถึง 400,000 ดี นะใครที่สนใจก็ลองทักเข้ามาดูแล้วกัน นู่นครับเจ้าของเขาเผื่อเขาขายให้นะ <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย นะครับ ภาพโดยรวมตอนนี้ก็ Isuzu D-Max คันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอ้ไปน้ำกันนะเพื่อนบ่ เออ เอาส่วนคันนี้ก็ หลังจากที่ไล่เก็บนี่ก็น่าจะใส่คอนโซลก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวช่างยุทธก็จะไปกับ เชษ ไปเปลี่ยนอะไหล่ครับไปเอาอะไหล่ของดีแม็กคันนี้แหละเอามาให้ครบ จะได้เสร็จสักทีนะครับ นะคันนี้ได้ข่าวว่าเขาจะขายอยู่ประมาณ37 38นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ก็พี่เขาพูดไปเปรยมานะครับ แต่ราคาไม่น่าจะข้าม400,000ใช่ไหมพุทธ พี่เขาบอกไม่ข้าม4ใช่ไหม น่าจะไม่ข้าม400,000ครับ อาจจะชน4หรือไม่ข้ามมันก็ต่อรองกันได้ถ้าใครอยากได้ใครสนใจ นะครับผมเอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC อีกครั้งหนึ่ง นะครับใครที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากไว้ด้วยครับกับ งานซ่อมงานสีที่อู่อนันต์2539กาลาดนะครับหรืออยากทำสีรถก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0870221079 นะครับทักมาได้เลยนะครับผม